รู้สึกว่าการเป็นตัว Among Us ในแมปนี้เนี่ยดูคล่องตัวมากๆเลยนะคะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่ โอ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะตายแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเป็นร่าง Among Us อยู่ โอ้สุดยอดดีมาก สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า Imposter Obby นั่นเองนะคะ เราจะมาเล่นแมป Obby กัน แต่ว่าเป็นในฉบับของ Among Us นั่นเองนะ ใครจำได้บ้างว่าพี่นิวเคยเล่นแมป Obby เกี่ยวกับ Among Us ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแมปใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาเล่นกันดูดีกว่าว่ามันจะเป็นแมปObby เกี่ยวกับ Among Us เนี่ยยังไงนะทุกคน ทำไมภาพด้านข้างเราดูน่ากลัวจังอะยินดีต้อนรับสู่ท่ามกลางพวกเรา Obby นี่คือ Obby ที่ไม่เหมือนใครและสนุกสนาน ซึ่งแต่ละด่านถูกสร้างขึ้นด้วยทีม Among Us Obby นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็หมุนติ้วๆจังเลยเฮ้ยหรือว่าเน็ตเราไม่ดี ดูสิคะหมุนติ้วๆไม่เล่นเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ Imposter Obby นั่นเองค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนคนนั้นเป็น Among Us ได้ไงอะดูดิ เห็นปะคะคนนั้นอะเป็น Among Us ตัวสีเขียวนะ อ๋อเดี๋ยวนะนู่นไงทุกคน ด้านบนนู้นนะคะแล้วทำไมเรามาอยู่ด้านล่างอะข้างบนนู้นมีการเปลี่ยนมอฟเป็นตัว Among Us ด้วยนะคะตอนนี้นะพี่นิวมาอยู่ในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยด้านบนนี้ใช่ไหมนี่ไง มีมอฟเป็น Among Us หลากสีเลยนะคะ ว้าว สุดยอด เป็นสีอะไรดีอะเป็นสีเขียวไหมอยากเป็นสีเขียวนะอะดูนะคะ อุ้ยน่ารัก โอ้น่ารักดูดิ ขาสั้นมากเลยนะ โอ้เป็น Among Us ตัวที่น่ารักมาก เอาล่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในแมปImposter Obby นะคะ ก็เป็นเกมกระโดดแนว Among Us นั่นเองโอเค เดี๋ยวเรานะคะ จะลองไปเล่นกันดูปู๊เอาเฮ้ยอะไรขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเคปุ๊บ โอเค ว้าว เรียบร้อย ตอนนี้เราสไลด์มาอยู่ด้านล่างนะคะ ในระหว่างที่เราสไลด์ลงมาเมื่อกี้ มีอะไรมาบังก็ไม่รู้นะคะ เราต้องทำการ save ก่อนนะ อันนี้คือจุด save นะคะ เวลาเราแบบว่าผ่านไปแต่ละด่าน ตรงนี้คือจุด save อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เป็นสะพานมรณะนะที่เรารู้จักกันดีในด่าน obby นั่นเองนะคะ แอบดูไม่ได้เหรอ เอาจริง เฮ้ยอะไรนะแอบดูได้ แอบดูได้ สีนี้นะคะ ไปรถ อันนี้อะไร พี่นิวว่าต้องเป็นสีชมพูแน่เลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวนะ ดูสีนี้ เริ่มไม่มั่นใจ เอาสีนี้ดูไป โอเค ได้อยู่ โอ้โหสีนี้นะคะทำไมสะพานมรณะมันเยอะจังเลยทุกคน เดี๋ยวนะ สีอะไรต่อมา สีฟ้าไม่น่าใช่ เขียวอ่อน เขียวอ่อน สีเขียวอ่อนนะคะ ต่อไป บดแดดสีอะไร สีเหลืองไม่ใช่เดี๋ยวนะ สีฟ้าอ่อนพี่นิวว่าสีนี้แน่นอน เย้ถูกต้องแล้วก็ save เลยนะคะต่อไปนะคะเป็นการหลบหลีกลาวานะคะไอ้ที่เส้นๆนี่คือน้ำลาวาทุกคนนี่ค่ะกระโดดไปปึ๊บมาแล้วก็ save เลยอันนี้เราต้องไต่ขึ้นไปนะคะอ่ะสีนี้แล้วกัน ไต่ยังไงอะบดแดดเอาเฮ้ย ไต่ตรงนี้ตรงนี้ไต่ได้อ๋อไอ้ตรงนั้นไต่ไม่ได้แต่สีฟ้าไต่ได้นะคะไต่ขึ้นไปแบบนี้โอเคด้านหน้าเรานั้นนะคะจะสังเกตว่าเป็นตัว Among Us แต่ว่า ตัวหายไปครึ่งหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าโดนฆาตกรรมไปแล้วอ่ะไต่ไปนะทุกคนไต่ไปไต่ไปแล้วก็ save เลย ว้าวโอเคตรงนี้ก็ไต่ไปเรื่อยๆนะคะไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่านนะทุกคนอ่ะไต่ไปแล้วก็ save นะคะจะบอกว่าด่านนี้ก็ทำดีเหมือนกันนะคะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะต่อไปเราต้องมากระโดดข้ามร่างกายของ Among Us นะคะซึ่งเป็นร่างกายที่โดนกำจัดมาแล้วนะคะมาแบบครึ่งตัวนะทุกคนปึ๊บโอเค รูปร่างมันดูใหญ่มากเลยนะคะดูใหญ่ยักษ์มากอะโอเคค่ะปึ๊บ เฮ้ยระวังร่วงระวังร่วงนั่นแหละแล้วก็ save เลยต่อไปนะโอ้โห <laughs> อันนี้ก็คือโดนกำจัดมาเหมือนกันนะคะ อ่ะไปข้ามไปเป็นน้ำเลือดเลยนะคะโอ้โหน่ากลัวทีเดียวอ่ะแล้วก็ save เลยนะคะรู้สึกว่าการเป็นตัว Among Us ใน map นี้เนี่ยดูคล่องตัวมากๆเลยนะคะเฮ้ยไม่เอาไม่โอ้ยังไม่ตายเฮ้ยทุกคนถึงแม้ว่าเราจะตายแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยังเป็นร่าง Among Us อยู่โอ้สุดยอดดีมากโอเคโดดไปโดดไป โดดไปเย้ถึงแล้วนะคะแล้วก็ save โลดอันนี้นะคะเราอะไรเนี่ยห้ามโดนสีแดงเรืองแสงนะคะ ไปเลยเย้ easy easy นะคะเราจะลองไปแบบไวๆกันดูนะคะโอเคเรียบร้อยไปแบบไวๆเลยนะเพราะว่ามันมีหลายด่านมากเลยนะคะนี่ค่ะกระโดดแบบคล่องตัวมากอะ่ะพอเราได้เป็นตัว Among Us นะคะไปโลดไปแบบรัวๆเลยนะทุกคน นี่ไปเลยอันนี้ห้ามโดนน้ำสีแดงนะคะไปโลดไปโลดไปโลดต่อไปนะคะด้านหน้าเรานั้นคือ Among Us นะคะตัวยักษ์เลยโอเคกระโดดไปนะคะอันนี้ห้ามโดนน้ำสีแดงเหมือนกันนะคะ ไปเลยนะปึ๊บแล้วก็ save ไปแบบไวๆเลยนะคราวนี้เป็นการเล่น obby ที่ไปไวเกือบร่วงเกือบร่วงนี่ค่ะเป็นการเล่น obby ที่แบบไปไวที่สุดนะคะ ไปเลยนะทุกคนเห็นไหมไปแบบ easy easy ไปแบบสบายๆแล้วก็ save อันนี้เป็นอะไรบันไดนะ ปึ๊บไต่ไปเลยนะคะไม่มีอะไรมากอันนี้ไต่ไปเลยแล้วก็นี่เลยลงไปปึ๊บโอเคแล้วก็ save โลดต่อไปเป็นการเสี่ยงทายแล้วก็สุ่มทายประตูนะคะว่าเราจะเข้าประตูสีอะไรไปได้ สีแดงแล้วกัน ไม่ใช่สีฟ้านะคะแม่มาถึงก็ผิดเลยสีม่วงสีม่วงแล้วก็สีชมพูไม่ใช่นะคะตอนแรกเข้าใจว่ามันจะสลับกันมันไม่สลับอะทุกคนอ่ะสีฟ้า สีม่วง สีเขียว หมดยังไม่หมดสีฟ้าแล้วกันนะคะ หูเดาถูกแล้วก็ save เลยเราไปอันไหนดีสีฟ้าแล้วกันนะคะเฮ้ยโอ้โหโอเคไปได้2อันแต่ว่าเราห้ามโดนตัวบวกสีแดงนะคะ ไปได้2อันโอเคเรียบร้อยแล้วก็ save เลยอ่ะอันนี้กระโดดข้ามไปนะคะไปแบบไวๆเลยแล้วกันเนี่ยนี่โชว์ skill ความเทพนะคะไปแบบไวๆแล้วก็ save โลดต่อไปนะคะ อะไรอะฮะ ลงท่อมีการลงท่อด้วยนะคะแต่เราต้องทายว่าเราจะลงท่อไหนถึงถูกอันนี้ป่ะเมื่อกี้เห็นเพื่อนลงไป ไม่ใช่เดี๋ยวอ๋อใช่ทุกคนถ้าเกิดเราลงท่อถูกด้านนะคะเราก็จะได้มาอีกที่หนึ่ง อ่ะอันนี้แล้วกันเอาเว้ย <laughs> ถ้าเกิดเราผิดเนี่ยเราก็จะกลับมาที่เดิมนะคะเบิร์บอ๋อสังเกตดูง่ายๆอะไรนะใช่ป่ะอ๋อใช่ทุกคนสังเกตดูง่ายๆเลยนะถ้าเกิดท่อไหนที่ถูกเนี่ยจะแบบว่ามีอันนี้ขึ้นมานะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่มีงงไหมพี่หนูก็งงนะโอเคไปโลดเย้ ผ่านมาได้นะแล้วก็ save เลยบอดแดดอ๋อนี่เราก็เดินไปนะโดยห้ามชนกำแพงนะคะง่ายๆนะอันนี้ง่ายมากอ่ะเดินไปนะคะห้ามชนกำแพงนะแล้วเราก็จะโผล่อีกที่หนึ่งแล้วก็ save เลย อันนี้ก็กระโดดไปแบบรัวๆเลยนะคะ ง่ายๆง่ายๆไปแบบรัวๆนี่เลยแล้วก็ save พี่นุ้ยจะไปแบบไวๆให้ดูนะคะไปแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะทุกคนไปเลยเนี่ยโอ้โหกระโดดมาอ่ะระวังด้วยระวังด้วยกระโดดมันมากเลยนะทุกคน save อ่ะไปกันต่อจะบอกว่าเป็นด่าน obby ที่กระโดดมันมากๆเลยอะเพราะว่าเราเนี่ยได้เป็นตัว Among Us ด้วยนะคะการกระโดดก็เลยดูแบบว่าน่ารักดีถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราเนี่ยใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังให้ดูหลอดด้านบนนี้นะคะถ้าเกิดได้ขีดชมพูนี้ใกล้จะเต็มหลอดแปลว่าเราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะโอเคตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะทุกคนโอ้โห มาได้ครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียวไปกันต่อเลยนะคะกระโดดไปแบบมันๆเลยนะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดใครชอบดูแมปกระโดดก็มากระโดดให้ดูนะคะเป็นการกระโดดที่มันมากอ่ะโอเคไปกันต่ออันนี้ห้ามโดนสีขาวเรืองแสงนะคะ ไปเลยไปเลยกระโดดได้มันสุดบอกเลยว่ากระโดดได้มันสุดๆนะคะเย้ save อันนี้ก็ห้ามโดนที่เรืองแสงนะคะห้ามโดนที่เรืองแสงเด็ดขาดโอเคอันนี้ก็มานะคะห้ามโดนกำแพงเราก็ต้องทำการเดินเลาะๆไปเรื่อยๆแบบนี้เฮ้ยเกือบโดน <laughs> เกือบโดนนะคะอ่ะอันนี้ห้ามโดนกำแพงนะทุกคนเย้โอเคอุ้ยอุ้ยกำแพงเยอะจังเลยเนี่ยเฮ้ยโอเคโอ้โหกำแพงเยอะมากทำไมมันยาวจังอ่ะโอเค save ก่อนนะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะเดินมาจนถึงตรงนี้ เป็นการไต่ขึ้นเนินนะคะแต่ว่าเป็นการเดินเฉยๆทุกคน ไม่มีอะไรเลยง่ายมาก What that เดี๋ยวนะมันจะพาเราไปไหนอันนี้คืออะไรโว้วโอเคขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ save เลยนะคะ บึ๊บระวังด้วยโอเคนั่นแหละไปแบบไวเลยนะคะ ปึ๊บเอ้าเกือบร่วงหุ้ยเสียวหวาดเสียวมากไปเลยนะทุกคน กระโดดไปแบบไวๆบึ๊บ เฮ้ยเกือบร่วงอันนี้ก็ค่อยๆหน่อยนะคะไม่ต้องรีบเดี๋ยวร่วงโอ้โหไม่ร่วงโอเค save เลย ไปกันต่อไปกันต่อไปแบบไวๆไปแบบไวๆนั่นแหละ save เลย เนี่ยบึ๊บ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 โอเคแล้วก็ save เฮ้ยทุกคนหลอดใกล้เต็มแล้วนะคะดูดิสีชมพูใกล้เต็มหลอดแล้วอะแสดงว่าเส้นชัยเนี่ยอยู่อีกไม่ไกลนะคะโอ้โห เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วสุดยอดไปเลยนะคะแล้วก็ save แล้วก็ไป นี่คืออะไรเนี่ยกลมๆนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะคะเหมือนส้มเลยอะไปกันต่อนะฮึบกระโดดไปเลยแบบไวๆนะคะ เย้โอ้ easy ทุกคนสุดยอดเลย มาได้แบบว้า <laughs> ไวเกินนะคะโอ้ยนี่คือแบบช่องเล็กมาก เฮ้ยทุกคนเส้นชัยอยู่ข้างหน้าบอกเลยนะว่าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าการที่เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเจอด่านยากนิดนึงฮึบ ฮึบโอ้โหเดินเอ้าเฮ้ยไต่ขึ้นได้ด้วยโห Among Us เก่งมากเลยอะตกลงไปแล้วยังไต่ขึ้นได้เลยเมื่อกี้นี้ <laughs> เราต้องตั้งสตินิดนึงนะคะ นั่นแหละ โหยทุกคนใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเป็นแบบนี้ทุกทีอ่ะ เฮ้ยได้เฮ้ยโอเคผ่านมาได้นะคะ เฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วสีชมพูนี้เต็มหลอดแล้วนะคะแสดงว่าเราถึงเส้นชัยแล้วเย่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 วู้ฮู้มาดูของรางวัลกันดีกว่านะคะรู้สึกว่าในแมปนี้ของรางวัลเพียบเลยด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าบันไดเหาะได้นะนี่โอ้โหสวยงามวันนี้นะคะพี่นิวก็ได้พาทุกคนเข้ามาเล่นในแมปImpostor Obby นะคะก็เป็นแมป Obby เกี่ยวกับ Among Us นี่แหละค่ะแต่ว่าน่ารักมากที่แบบว่ามันให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นตัว Among Us ได้แล้วก็มากระโดดดึงๆแบบนี้นะคะน่ารักทีเดียวถ้าเกิดใครชอบแมปกระโดดเนี่ยพี่นิวแนะนำแบบนี้เลยนะเพราะว่ามันไม่ยากเกินไปแล้วก็กระโดดได้แบบสนุกมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บทำไมเราเปลี่ยนม็อบไม่ได้ก็ไม่เข้าใจนะคะ เนี่ยกระทืบแล้วกระทืบอีกก็ไม่เปลี่ยนนะเซ็งเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสไลด์หาแมวดีกว่าไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรไปแล้วโอ้ ไปไหนเนี่ยอ๋อหยุดอ้าว เอาเว้ยอ๋อเดี๋ยวนะ ไปเข้าอีก map หนึ่งนะทุกคนแสดงว่า map obby เกี่ยวกับ Among Us ในเกม Roblox เยอะมากเลยนะคะเนี่ยอู้แต่ว่า map นี้ก็กระโดดสนุกดีเหมือนกันนะคะเนี่ยว้าว